เส้นชีวิตบอกถึงคุณภาพชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตของเจ้าของมือค่ะ เส้นชีวิตที่ดีที่สุดคือเส้นชีวิตที่คมชัด แล้วก็เป็นเส้นเดี่ยวนะคะ ลักษณะเหมือนกับที่ได้นำมาให้ดูแบบนี้นะคะ คมชัดมาเรื่อยๆ ไม่มีจุดบกพร่อง ไม่มีเส้นตัด ไม่มีเส้นขาด ไม่มีเกาะนะคะ และตรงปลายก็ไม่ได้แตกด้วย เส้นชีวิตแบบนี้คือคนที่มีสุขภาพดีค่ะ และใช้ชีวิตมาแบบราบเรียบ มักไม่ค่อยมีอุปสรรค เส้นชีวิตแบบนี้คือเป็นคนที่มี เป้าหมายในชีวิตและดำเนินชีวิตมาอย่างราบรื่น ราบเรียบ เป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ และก็เป็นคนที่ห่วงใยใส่ใจสุขภาพ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงนะคะ เป็นคนมีสุขภาพดีและมักไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนให้ต้องเดือดเนื้อร้อนใจเพราะเรื่องของสุขภาพค่ะ เส้นชีวิตที่มี การแยกออกของเส้นนะคะ แบบนี้ เส้นชีวิตแบบนี้นะคะ ตรงด้านหนึ่งของปลายเส้นถูกแยกออกไป ยังเนินจันทร์นะคะ ซึ่งเนินจันทร์เป็นเนินแห่งการต่างประเทศ เส้นชีวิตแบบนี้นะคะ เป็นคนที่จะย้ายถิ่นฐาน ไปอยู่ต่างประเทศ ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ หรือไปทำงานอย่างต่างประเทศนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีปลายของเส้นชีวิตเนี่ยแยกออกไปอยู่ยังเนินจันทร์นะคะ ซึ่งเนินจันทร์เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนั่นเองค่ะ เส้นชีวิตที่มีตรงปลายแยกออกมาเข้าไปทางเนินศุกร์ หมายถึง ชีวิตที่มีคู่ครองคนรักสามีหรือภรรยา อุปถัมภ์ช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา ชี้แนะชี้นำหรือว่าให้การสนับสนุนช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือความช่วยเหลือทางด้านใดๆก็ตาม ให้กับเจ้าชีวิตค่ะ เส้นชีวิตที่ตรงปลายแยกออกมาเป็นลักษณะเป็นซ่อมแบบนี้นะคะ และปลายที่แยกออกเนี่ยไปทางเนินจันทร์ อยู่ตรงบริเวณที่ราบ อยู่ตรงบริเวณ เนินเนปจูนนะคะ ลักษณะแบบนี้หมายถึงในช่วงบั้นปลายชีวิตอาจจะ ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ มีความคิดนะคะว่าชีวิตหลังเกษียณหรือในช่วงบั้นปลายชีวิตเมื่ออายุมากเข้าแล้ว อยากจะไปอยู่ในสถานที่ที่ตัวเองพึงพอใจ สถานที่ที่สวยงาม สถานที่ที่จะทำให้มีความสุขและมีสุขภาพดี ซึ่งอาจจะหมายถึงการที่ได้ย้ายไปอยู่ในต่างประเทศ หรือว่าจะไปอยู่ บ้านพักนะคะตากอากาศหรือบ้านพักที่อยู่ต่างจังหวัดหรือบ้านพักที่อยู่ต่างประเทศหมายถึงตัวเลือกทางเลือกชีวิตในช่วงบั้นปลายที่มีโอกาสที่ดีกว่าที่อยากจะไป อยู่อาศัยเพื่อให้เกิดความสุขกายสบายใจและทำให้มีสุขภาพดีนั่นเองค่ะ เส้นชีวิตที่มีตรงปลายนะคะแยกแตกออกมาเป็นฝอยๆเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะสนใจในเรื่องสุขภาพค่ะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอาจจะมีความขี้เกียจหรือว่า ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเรื่องของอาหารการกินนะคะไม่ค่อยใส่ใจที่จะกินอาหารแบบส่งเสริมสุขภาพหรือว่าอาหาร healthy food นะคะทำให้สุขภาพร่างกายมักจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนหรือว่ามีความอ่อนแอในช่วงบั้นปลายเพราะผลของการที่ไม่ค่อยดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีเท่าที่ควรค่ะ เส้นชีวิตที่ตรงปลาย แยกออกมา เข้ามาทุกเส้นนะคะเข้ามายังเนินสุขเลยนะคะเส้นชีวิตแบบนี้ก็คือมีครอบครัวนะคะอุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตค่ะอาจจะได้รับมรดกจากครอบครัวหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวนะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือในเรื่องของการงานการลงทุนการทำธุรกิจมีความผูกพันกับครอบครัวนะคะ ครอบครัวอุปถัมภ์ช่วยเหลือให้ชีวิตเกิดความก้าวหน้าเกิดความมั่นคงเกิดความสุขสบายค่ะ ชีวิตนะคะที่คมชัดดีแต่ตรงปลายแยกออกมาเป็นซ่อมเล็กๆแบบนี้นะคะหมายความว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จหลังอายุ 35 ปีนะคะก่อนหน้า 35 ปีนั้นอาจจะต้องใช้ความมานะบากบั่นพยายามอดทนต่อความลำบากความยากหรือประสบปัญหาก่อนนะคะและหลังจากอายุ 35 ปีแล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วค่ะ เส้นชีวิตขาด สำหรับคนที่มีเส้นชีวิตขาดนะคะคือเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยค่อนข้างที่จะใจร้อนบุมบามตัดสินใจเร็วนะคะ อาศัยอารมณ์เป็นหลัก มักจะตามใจตัวเองแล้วก็ ใจเร็วด่วนได้นะคะดังนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และก็การตัดสินใจให้มากๆค่ะ เส้นชีวิตที่มีลักษณะไม่ค่อยที่จะโค้งสักเท่าไหร่นะคะออกจะเป็นลักษณะตรงนะคะเส้นชีวิตตรง เจ้าของชะตามักจะเป็นคนที่มีอีโก้ค่อนข้างสูงค่ะ สำหรับเส้นชีวิตที่ขาดนะคะ แต่ว่าเกยทับกันอยู่นั้น เจ้าชะตาชีวิตน่ะมีความคิดค่ะ ที่จะ early เร็วกว่าอายุ 60 นะคะ ซึ่งลักษณะที่เกยเนี่ยเราสามารถวัดอายุกันได้ค่ะ ว่า ช่วงที่เกยทับนั้นคือการเปลี่ยนใจหรือว่าคิดว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะ early สักประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอาจจะ early ก่อน 30 ด้วยซ้ำนะคะ หมายถึงว่าเป็นคนที่ตั้งใจที่จะทำงานเก็บเงินแล้วก็ออกจากงานเพื่อที่จะไปทำงานหรือทำกิจการส่วนตัวนะคะ หรือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ไม่ต้องการที่จะทำงาน ประจำไปจนถึงอายุ 60 นะคะ คนที่มีเส้นชีวิตที่ขาดแล้วก็เกยทับกันเนี่ยหมายถึงการตั้งใจว่าจะเปลี่ยนงานหรือว่า early ก่อนกำหนดนั่นเองค่ะ เส้นชีวิตที่ยาวคมชัดแล้วก็ยาวไปจนถึง ส้นมือหรือจนจรดเส้นข้อมือนะคะ เป็นคนที่รักการเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ไม่รู้จักจบจักสิ้นนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะเกษียณแล้วก็ยังอยากที่จะเรียนรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อความบันเทิงหรือว่าเพื่อเอามาเป็นอาชีพการงานเพื่อมาเสริมรายได้นะคะ เป็นคนที่รักการเรียนรู้และเรียนรู้ไม่รู้จักจบจากสิ้นนั่นเองค่ะ เส้นชีวิตที่ยาว โอบเนินศุกร์แล้วมีเส้นออกมาค้ำจากเนินศุกร์แบบนี้ หมายถึงเจ้าชะตาจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคู่ครองคนรัก ให้มีชีวิตที่มั่นคงสุขสบาย ได้รับการดูแลปกป้องที่ดี และได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากครอบครัวคู่ครองคนรักค่ะ สำหรับเส้นชีวิตที่ยาวแล้วก็พาดไปยังเนินจันทร์ลักษณะแบบนี้นะคะ เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มักเอาแต่ใจ เอาแต่อารมณ์นะคะ มีจินตนาการสูงช่างฝันนะคะ บางทีก็จะฝันว่า เอ๊ะ เกษียณแล้วจะไปทำอาชีพอะไร ชีวิตจะสุขสบายดีไหม อยากจะถูกหวย ถ้าถูกหวยแล้วจะเอาไปทำอะไรนะคะ ชีวิตมักอยู่กับความฝันแล้วก็จินตนาการของตัวเองค่อนข้างสูงค่ะ และถ้าใครมีเส้นชีวิตที่สั้นนะคะ เป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่รู้ว่าชีวิตจะดำเนินต่อไปยังไง จะไปทำงานอะไรต่อไป ชีวิตจะ ทำอะไรต่อไปในวันข้างหน้า ใช้ชีวิตไปวันๆแบบไร้เป้าหมาย หรือว่าเป็นคนที่คิดแต่ว่าคิดไม่ตก แล้วก็ไม่ยอมที่จะลงมือทำให้ความฝันเป็นจริงนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ